ถึงเวลาใช้บัตรผู้ใหญ่ที่เป็นอาปาเทสฝากไว้ที่เราแล้ว เพราะคุโรโกะมาแล้ว มาพร้อม Hoshino และ Mika นะครับ ตู้ใหม่บัวไค สามจุดห้า มาวันที่ สิบเก้า มกราแล้วนะครับเหลือเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะ ซึ่งจะมีอยู่ สอง เฟส ซึ่งเฟสแรกจะเป็น Hoshino ชุด battle Shiroko Terror และ rerun Mika นะครับ ส่วนเฟสที่ สอง จะเป็นซาวริฮิโยริที่เป็นชุดว่ายน้ำทั้งคู่นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะมากันที่เฟสแรกก่อน โอเค งั้นเรามาดูกันข้อมูลกันที่เฟสแรกกัน นี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณอวยเด็กๆเหล่านี้ก็เปิดโลดเลย แต่แนะนำประตู สามจุดห้า เพชรที่มีทั้งหมดทิมลงตรงนี้ เราจะเริ่มกันที่ อี เอ็กซ์ Skill นะครับทุกตัวเลย ตัวแรก Shiroko Terror ขอ สาม อี เอ็กซ์ Skill ทำการเรียกโดรนและ buff การโจมตีทั่วไป เพิ่มค่าคีหกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์และความเสียหายคีหนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่สิบ วิ แต่จะลดเลือดตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี แต่จะไม่ทำให้น้องตุยนะครับเอฟเฟกต์นี้ มาต่อกันที่สกิลพื้นฐานสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายทุกๆ สี่สิบ วิ หากมีโดรนจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีและ damage เป็น เก้าร้อยสองเปอร์เซ็นต์จาก เจ็ดร้อยสี่ นะครับ สกิลรองเพิ่มการโจมตีสีฟ้ากับตัวเอง สี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถ้า เอช พี น้องต่ำกว่า หนึ่ง จะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษล่าถอยช้า สิบห้า วิ ก็คืออมตะ สิบห้า วินั่นแหละครับ แต่ถ้าได้รับการ heal เอฟเฟกต์นี้จะหายไปทันที และจะ cooldown เก้าสิบ วินาที ต่อไป Hoshino ชุด battle suit ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มี สอง โหมดในตัวเองนะครับ เราจะมาเริ่มจากโหมดโจมตี อี เอ็กซ์ Skill ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าหมาย และทำความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าร้อยสามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในรัศมี มาต่อที่สกิลพื้นฐาน เมื่อกระสุนหมดจะทำความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้วนใส่หนึ่งเป้าหมาย แต่ในระหว่างนั้นจะมีแอนิเมชัน reload กระสุนให้เห็นนะครับ สกิลรอง การโจมตีทั้งหมดของลุงโฮจะไม่สนพลังป้องกัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ buff โจมตีให้ตัวเองอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์หลังจากใช้สกิล อี เอ็กซ์ หรือสกิลพื้นฐานจะทำการ reload กระสุนทันทีของการโจมตีครั้งแรก และหลัง reload เสร็จจะทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นทรงกรวย Hoshino โหมด tank cost สี่ อี เอ็กซ์ Skill ทำการสไลด์ไปยังจุดที่กำหนด สร้างโล่ขึ้นมากำบังตัวเอง และเพิ่มค่าโจมตีให้กับตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์โล่จะมี เอช พี หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของลุงโฮนะครับ ต่อไปสกิลพื้นฐาน สวมใส่เกราะป้องกันกระสุน ลดความเสียหาย ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และสามารถรับความเสียหายได้ ยี่สิบห้า ครั้ง และ buff นี้จะหายไปนะครับ สกิลรอง การโจมตีทั่วไปจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดเกราะศัตรู สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์นักเรียนคนสุดท้ายของเฟสที่ หนึ่ง Mika เริ่มต้นที่สกิล อี เอ็กซ์ ทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ หนึ่ง เป้าหมาย ยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็จะยิ่ง damage แรงขึ้นนะครับ เป็นตัวตีบอสชั้นดีเลย สกิลพื้นฐานทำความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใส่ หนึ่ง เป้าหมาย ทุกการโจมตี ห้า ครั้ง จะเรียกฝนดาวตกทำ damage เพิ่มเติม สามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆการใช้สกิลครบ สาม ครั้งนะครับ สกิลรอง ทุกการโจมตีของ Mika จะติดคีแน่นอน และจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ตัว Mika จะลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์คอนเทนต์ที่สามารถลงได้ดีของแต่ละคน ลุงโฮจะลงได้ทุกอย่างที่เป็นสีฟ้าเลยนะครับ ร่างโจมตีจะดีมากๆในบอสเปโรโล และร่างป้องกันจะดีมากๆในคุโรชิโร่ต่อไปเป็นคุโรโกะหรือ Shiroko Terror ทุกอย่างที่เป็นสีฟ้าครับ ทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆ น้องสามารถไปได้หมดเลย ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Mika บอสสีเหลืองทุกตัว แต่ตัวที่ดีที่สุดคือเชสกับบีนับระดับความน่าเปิดสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่ ไอ ดี ใหม่ควรจะมีให้ครบทั้ง สาม คนนะครับ เป็นไปได้ควรจะมีทั้ง สาม คน ควรจะเสียการันตีและเพชรลงที่ตู้นี้ให้หมดเลย และขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตู้ สามจุดห้า นะครับ